สวัสดีครับ อยู่กับผมอาจารย์โน้ตนะครับ วันนี้มีกีตาร์อีกหนึ่งตัวนะครับ มารีวิวกันนะครับ ตัวนี้นะครับคือ J.Godoy นะครับ รุ่น J3 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ ปี 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่บอกเลยว่าเฮ้ย เป็น double top นะ เสียงแบบ double top แท้ๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าพัฒนามาจากรุ่นเก่ามาค่อนข้างเยอะนะครับนะก็ตัว ไม้หน้านะครับก็เป็น Master Grade นะครับ European Spruce นะครับตัวนี้นะเป็นแบบ grain แบบ Master Grade นะครับ Back Side นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Back Side ตัวนี้จะเป็นมาดากัสการ์นะครับเป็นมาดากัสการ์นะครับแล้วก็นะตัวตรงกลางนะครับจะเดินเป็นเมเปิลตัดไว้นะครับแล้วก็ตัว binding ต่างๆนะ เดินเป็นเมเปิลนะครับสลับ Indian rosewood ด้วยนะครับสวยงามนะครับนะตัวคอก็มะฮอกกานี fingerboard นะครับก็จะเป็น rosewood นะครับนะแล้วก็ทั้งตัวเนี่ยจะเคลือบเป็น French polish นะครับแล้วก็เนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับมันจะมี sound port ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว rosette นะครับประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ลูกบิดนะครับเป็นแบบนี้ นะครับนะตัวนี้นะครับราคา 190,000นะครับ 190,000แต่เป็นกีตาร์ที่ผมบอกเลยว่าโอ้โหนี่เสียงประมาณนะปาไปสัก 400,000 ได้นะครับตัวนี้นะสำหรับใครมีงบประมาณนะครับไม่ถึง 200,000 นะ มีสัก 190,000เนี่ยนะหากีตาร์ double top ดีๆนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับอ่ะโอเคนะวันนี้ผมฝากเจ้าตัวนี้นะครับ J.Godoy นะครับรุ่น JT นะครับนี่เป็นโครงสร้าง Double Top นะครับโอเคนะในคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ